ค่ะช่วงนี้เดือน 10ใช่ไหมคุณกำภู
ใช่ครับเดือน 10ครับ
ศาสตร์เดือน 10นะคะก็
ยังไม่ออกพรรษาออกพรรษาเดือน11
มีบุญ เพราะฉะนั้นงานบุญเนี่ยมีทั่วประเทศแล้วแต่จะเรียกกันไปถ้าใต้ก็ศาสตร์เดือน
อืม
10นะคะ
ครับ
อีสานก็บุญเขาสากอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าทางเหนือเนี่ยนะคะ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นวันปล่อยผีนะคะคุณกำภู
อืม
หรือว่าเป็นวัน12 เป็งก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะคะ
อืม ครับ
ขึ้น15 ค่ำเดือน 10ที่นี่คือวัดสารพีหรือว่าวัดพระเจ้าตนหลวงล้านเหรียญค่ะอยู่ที่ตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดนะคะ
อืม
ชาวบ้านก็มาทำบุญกันนะเพราะว่าถือว่าเป็นการทำบุญให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ แสดงความกตัญญูนะคะ
อืม
ทำบุญเสร็จแล้วก็ไปโยนเหรียญกันค่ะ
อืม
โยนเหรียญใส่บาตร โอ้โห เหรียญใส่บาตรเนี่ยพระเจ้าตนหลวงล้านเหรียญเนี่ยนะคะเขาใช้เหรียญสลึงเหรียญ50 สตางค์
อืม
แล้วก็เหรียญเสร็จโยนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาไปติดแท่นพระพุทธรูป เห็นไหมคะเหรียญนะคะคุณกำภูที่เห็นอยู่นั่นน่ะ ติดตามแท่นพระพุทธรูปอันนี้เป็นเล็บใช่ไหมคะ แล้วก็ตามฐานตามอะไรต่างๆเพราะเชื่อกันว่า
องค์พระด้วยป่ะติดองค์พระด้วยไหม
ใช่องค์พระด้วยค่ะ
อืม องค์พระด้วยก็ติดทั้งองค์นั่นแหละ
ใช่ค่ะเห็นไหม
ทั้งฐาน
แล้วละเอียดมากแม้กระทั่งเล็บก็ติดเป็นเหรียญเหมือนกันเนี่ยค่ะเป็นเหมือนจีวรใช่ไหมคุณกำภูนะ
ที่สีเข้มๆอ่ะนะ
ใช่
สีจีวรนั่นน่ะเข้มๆก็คือเหรียญทั้งนั้นเลย อืม
ก็เชื่อกันว่าจะนำชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองใครทำธุรกิจก็จะได้ก้าวหน้า จะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะคะขอให้งดโทษงดอภัยให้รับบุญใหม่อโหสิกรรมกันไป
อืม
ให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยนะคะ ให้ผู้ใหญ่เมตตาอะไรก็แล้วแต่คือครอบจักรวาลแล้วแต่จะขอเลยค่ะ เจ้าอาวาสวัดสารพีพระครูสมุวินัทอธิศรีโลนะคะท่านบอกว่าพระพุทธรูปพระเจ้าล้านเหรียญเป็นพระพุทธรูปพระเจ้าทันใจหน้าตักกว้าง5 เมตรสูง8 เมตรและให้ประชาชนได้ร่วมทำบุญเหรียญกันเป็นกุศโลบายในการทำบุญค่ะ
อืม อืม
คือใช้เหรียญมากกว่า1 ล้านเหรียญติดรอบองค์พระ และที่หลานพระฐานพระนะคะรวมทั้งเล็บมือเล็บเท้าและก็จีวรองค์พระ
อืม
ใช้เวลามากกว่า1 เดือนนะคะถึงจะทำได้สำเร็จขนาดนี้ แล้วก็การโยนเหรียญใส่บาตรก็อย่าลืมตั้งจิตอธิษฐานด้วยที่นี่น่าจะเป็นแห่งเดียว
อืม ก็กลายเป็นพระพุทธรูปที่แปลกไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
คือท่านก็ไอเดียดีนะคือเห็นคนเอาเหรียญมาโยนอยู่แล้วเอ๊ะเอาไปทำอะไรดีก็เอามาติดซะเลย
อืม อืม ค่ะ
อ๋อครับ
ฟังเจ้าอาวาสนะคะ
แล้วก็จะทำให้มันแปลกท่านก็เลยมีความคิดว่า เขาเลยสร้างพระพุทธรูปองค์นี้หน้าตัก5 เมตรสูง 8 เมตร ก็เลยมีความคิดว่าเอาเหรียญ25 50 สตางค์ ก็ขอรับบริจาคจากศรัทธาญาติโยมทุกสารทิศ มา ร่วมถวายมาร่วมทำบุญแล้วก็เลยใจติด องค์พระทั้งองค์ก็เลยว่ามีความคิดเป็นว่าพระเจ้าใช้ชื่อว่าพระเจ้าละเหรียญทันใจ
เออโอ้โห
ก็มีคุณรัชนีก็ถามว่า
อย่างนี้เหรียญมันจะหายไปจากระบบไหม
ถ้าอย่างเงี้ย เหรียญหายไปจากระบบไหม
ระบบการเงินนะ
ก็ต้องยอมครับว่าเหรียญทั้งหมดที่เอามาติดนั้นก็จะหายไปจากระบบนั่นแหละนะฮะเพราะว่าปกติเหรียญเนี่ยเหรียญกระสาบเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้ามันเกิดมันอยู่ได้นานมากนะ แต่ว่าถ้าเกิดชำรุดเสียหายอะไรขึ้นมาทางแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็จะเอาไปรีไซเคิลใหม่ นะครับผลิตเหรียญออกมาใหม่ผลิตเหรียญนี่ก็ถือว่ามีต้นทุนสูงนะ
อืม อืม
ว่ากันตามจริงแต่ว่านี่ชาวบ้านทำด้วยความศรัทธา
ค่ะ
นะครับก็ว่ากันไป
ก็ไม่ได้ทำเยอะหลายที่
นะฮะ ไม่ได้ทำแพร่หลายพูดง่ายๆทั่วประเทศก็อาจจะมีพระพุทธรูปที่นี่
อืม
องค์หนึ่งนะครับ ที่ท่านเอาเหรียญไปติดนะครับ
อืม
แต่ถ้าไม่เอาเหรียญไปติดนะครับเอาเหรียญไป จับจ่ายตามปกติตามหน้าที่ของเหรียญ นะครับ ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ของวัด
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็หมุนเข้าไปในระบบ มันก็จะไม่เสียหายกับเศรษฐกิจ
อื